หลังจากที่ทิ้งช่วงการสร้างมายาวนานกว่า สิบสาม ปี จนเรียกว่าแทบจะลืมเนื้อเรื่องเดิมกันไปแล้วด้วยซ้ำนะครับ ในที่สุดพวกเขาก็ได้กลับมาให้เราได้เปิดโลกไปกับจักรวาลอวตารกันอีกครั้งใน Avatar The Way of Water ที่กำลังจะเข้าฉายในเดือนธันวาคม ปี สองพันยี่สิบสอง ซึ่งหลายคนก็น่าจะได้ข่าวถึงการมาของหนังเรื่องนี้กันมาแล้ว ซึ่งทางนี้ทาง TalelinkStory ก็ได้มีข้อมูลน่าสนใจมาฝากให้คุณผู้ชมได้รู้กัน ถึงชนเผ่าในแพนโดราที่มีอยู่กระจัดกระจายไปทั่ว แต่ตามข้อมูลที่หามาได้นั้น มีปรากฏอยู่ด้วยกัน สิบห้า ชนเผ่าด้วยกันครับ ทั้งจากทางเกมและในหนังเอง โดยทางนี้เราไปชมกันดีกว่าครับว่าจะมีชนเผ่าอะไร และมีความโดดเด่นในเรื่องอะไรกันบ้าง เราไปชมกันเลยครับ ก่อนอื่นนะครับ ผมจะพยายามพูดชื่อ ไม่ว่าจะเป็นชื่อเผ่า ชื่อชาวนาวี หรือชื่ออะไรต่างๆ ให้มีความใกล้เคียงกับของนาวีให้ได้มากที่สุดนะครับ เพราะผมเองเนี่ยก็ไม่แน่ใจว่ามันอ่านออกเสียงยังไงให้ถูกต้องกันแน่ งานนี้ก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ไว้ก่อนเลยนะครับ โดยชนเผ่าที่หนึ่งนั้นมีชื่อเรียกว่าโอมาติกายา ซึ่งชนเผ่าโอมาติกายาเป็นเผ่าพันธุ์หลักที่เราได้เห็นกันในอวตารภาคแรก พวกเขาเป็นกลุ่มชนที่อาศัยอยู่ในต้นไม้แห่งชีวิต หรือต้นไม้แห่งวิญญาณ ที่เรียกกันว่า Tree of Life และ Tree of Soul ที่มีอายุยาวนานมากกว่า หนึ่งหมื่น ปี พวกเขามีวิถีชีวิตที่ค่อนข้างง่าย และอาจจะรักสันโดษอยู่หน่อยๆ เดิมทีหัวหน้าเผ่าก็คือ อีตุกัน กับมอแอด ที่ทำหน้าที่เป็นผู้นำทางจิตวิญญาณของชนเผ่า โดยมีเนทีรี ลูกสาวเป็นผู้ช่วยในเรื่องต่างๆ โดยในตอนแรกนะครับ คนที่จะได้รับการสืบทอดตำแหน่งหัวหน้าคนต่อไปก็คือซูเต้ แต่เจค พระเอกของเรานั้นที่เข้ามาทำการสอดแนมก็ได้หลงไหลชุมชนนี้ และได้ก้าวเข้าสู่ความเป็นผู้นำโดยการพิชิตสัตว์อันน่าเกรงขามอย่างโทรุก ที่แปลว่าเงาสุดท้าย ที่เมื่อใครก็ตามที่ได้เห็นเงามัน นั่นก็หมายถึงความตายในวาระสุดท้าย ก่อนที่จะถูกกินไปนั่นเอง แต่เจคก็ได้พิชิตสัตว์ชนิดนี้จนกลายเป็นโทรุกมักโต หรือผู้พิชิตเงาสุดท้ายได้ในที่สุดครับชนเผ่าโอมาติกายานั้น มีชื่อเสียงในด้านทักษะการทอผ้าที่น่าประทับใจ และจัดได้ว่าเป็นดินแดนแห่งการทอผ้าที่ใหญ่ที่สุดในหลายๆเผ่าด้วยกัน นอกจากนี้ชนเผ่านี้ยังสามารถสื่อสารกับบรรพบุรุษแห่งวิญญาณ และระบบนิเวศอย่างเอวาได้ แถมมีสัญลักษณ์เป็นของตัวเองอีกด้วยครับ ชนเผ่าที่สองนะครับ โอรังกิ แม้ว่าจะไม่ได้ระบุชื่อไว้อย่างชัดเจน เพราะเป็นชนเผ่าเร่ร่อนที่เคลื่อนไหวอยู่ตลอดตามฤดูกาล แต่กลุ่มโอรังกิก็มีอยู่ในฐานะกลุ่มชนเผ่าม้าชนิดหนึ่ง ที่อาศัยอยู่ตามพื้นที่ราบ พวกเขาจะอาศัยอยู่ตามแหล่งอุดมสมบูรณ์ และสร้างกระท่อมอาศัย ก่อนจะย้ายถิ่นฐานเมื่อฤดูเปลี่ยนผ่านมาถึง ชนเผ่าโอรังกินั้น มีทักษะในด้านการขี่ม้าไดเรอร์อันเป็นเลิศ และให้ความสำคัญกับเสรีภาพในการใช้ชีวิตเร่ร่อนนี้อย่างมาก โดยพวกเขามองว่ามันเป็นสิทธิโดยกำเนิดที่พวกเขามีโอกาสได้สำรวจดาวแพนโดราที่พวกเขาเติบโตมานั่นเอง แต่ถึงอย่างไรแล้ว ในสงครามการปะทะระหว่างนาวีกับชาวโลก ชนเผ่านี้ก็เป็นชนเผ่าที่ร่วมต่อสู้อย่างกล้าหาญด้วยเช่นกันครับ เผ่าที่สามนะครับ เทรังกิ เป็นกลุ่มชนที่มีความคล้ายกับโอรังกิ พวกเขาอาศัยอยู่ตามหน้าผาของทะเลตะวันออก และให้ความสำคัญกับอิคราน สัตว์พาหนะชนิดหนึ่ง ซึ่งใช้สำหรับการเดินทางในแบบที่โอรังกิอาศัยเช่นเดียวกัน แต่ความแตกต่างของเทรังกินั้นจะมีความเชี่ยวชาญในด้านการต่อสู้ ไม่ว่าจะเป็นทางบกหรือทางอากาศ พวกเขาจะมีเลือดนักรบมากกว่าเผ่าพันธุ์อื่นๆ และมีการปรับตัวที่ง่าย และรวดเร็วกว่าเผ่าพันธุ์อื่นๆอีกด้วย เชื่อกันว่าต้นตระกูลของเทรังกิจะมีความคล้ายคลึงกับเผ่าเคคูนัน ชนเผ่าทางตอนเหนือ และเนื่องด้วยจากที่พวกเขาอาศัยอยู่ตามริมหน้าผา ที่ข้างหน้าเป็นทะเลมาช้านาน ทำให้พวกเขามีความสัมพันธ์ลึกซึ้งเกี่ยวกับทะเลอีกด้วย เรียกได้ว่าเป็นชนเผ่าที่มีความอิสระเฉพาะตัวในทุกด้าน รวมถึงมีความแข็งแกร่งในเรื่องการรบ ไม่ต่างจากชนเผ่าอื่นๆเลยครับ เผ่าที่สี่นะครับ เมคคายินา เมคคายินาเป็นชนเผ่าที่อาศัยอยู่ตามแนวปะการังขนาดใหญ่ของมหาสมุทรในแพนดอร่า เป็นชนเผ่าที่ใช้ประโยชน์จากแหล่งที่อยู่อาศัยในการสร้างหมู่บ้านทั้งหลังที่โอบล้อมไปด้วยรากของต้นไม้ใหญ่คล้ายกับป่าชายเลน พวกเขาดำเนินชีวิตด้วยการหาปลาและจับสัตว์น้ำกินเป็นอาหาร รวมถึงอาศัยที่แห่งนี้มาเป็นเวลายาวนานกว่าหลายร้อยปี ชนเผ่าเมคคายินามีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกับน้ำเป็นอย่างมาก ทำให้พวกเขาสนิทกับอิลลูส สัตว์ที่ใช้เป็นพาหนะในการเดินทางข้ามทะเล หรือมหาสมุทร คล้ายกับชนเผ่าบนบกที่ใช้ม้าของแพนโดร่าในการเดินทาง คาดว่าในอวตารสองนี้ ชนเผ่าเมคคายินาจะมีบทบาทมากขึ้นกว่าเดิมอย่างแน่นอนครับ ชนเผ่าที่ห้านะครับ อนุไร ต้นตระกูลของชนเผ่าอนุไรนั้นเป็นต้นตระกูลอันสูงศักดิ์ที่มีชื่อเสียงในด้านช่างฝีมือ และความพิถีพิถันอย่างมาก ความสมดุลของจิตวิญญาณ และความเฉลียวฉลาดที่เชี่ยวชาญในทุกเรื่อง ทำให้พวกเขาแตกต่างจากกลุ่มอื่นๆ โดยเฉพาะความเชี่ยวชาญในด้านการตกแต่งเครื่องดนตรีที่ทำมาจากกระดูกของสัตว์ ชาวอนุไรนั้นมักจะประดิษฐ์คิดค้นและสร้างวัตถุที่สวยงามอย่างต่อเนื่อง รวมถึงเครื่องประดับมากมาย เช่นสร้อยคอ และงานประติมากรรมเล็กๆต่างๆแน่นอนว่าชนเผ่านี้เป็นเผ่าที่เชี่ยวชาญในการใช้กระดูกและการออกล่า ทำให้ขนบธรรมเนียมของเผ่านี้ไม่เคยหยุดนิ่งหรืออยู่เฉยเลย แต่ในภายหลังเผ่านี้ก็ได้ถูกกำจัดไปเกือบหมดสิ้นแล้วครับ เผ่าที่หกนะครับ ลีโอนา ชนเผ่าลีโอนาไม่เคยมีการปรากฏให้เห็นอย่างชัดเจน นอกจากจะผ่านตัวละครในเกม Avatar The Game ที่ปรากฏในเครื่อง Wii และ พี เอส พี โดยบุคคลในชนเผ่านี้เนี่ยได้มีตัวละครหนึ่งที่มีชื่อว่าตาซุน เป็นชาวเผ่าลีโอนาเพียงคนเดียวที่สามารถสื่อสารกับมนุษย์ได้ โดยจากข้อมูลที่ได้รับมานะครับ เผ่านี้มีสภาพความเป็นอยู่ที่ยากจนและแห้งแล้ง เนื่องจากว่าพื้นที่ที่อยู่อาศัยนั้นจะใกล้เคียงกับโรงงานอุตสาหกรรมของมนุษย์ที่มาตั้งรกราก ทำให้เสี่ยงอันตรายต่อการหาอาหาร และมีทรัพยากรที่ค่อนข้างจำกัดครับ ชนเผ่าที่เจ็ดนะครับ ทิพานี ชนเผ่าทิพานีเป็นชนเผ่าอีกหนึ่งกลุ่มที่ปรากฏในอวตารเดอะเกม ถือว่าเป็นชนเผ่าชาวนาวีรุ่นแรกๆ ที่ติดต่อสื่อสารกับมนุษย์ หรือที่พวกเขาเรียกว่าชาวท้องฟ้า พวกเขาถือได้ว่าเป็นเผ่าพันธุ์นักรบที่แข็งแกร่ง และมีไหวพริบเป็นเลิศ แต่ก็ยังมีความรักสันโดษ เนื่องจากว่าฐานที่ตั้งนั้นประกอบไปด้วยหมู่บ้านเล็กๆมากมาย ซึ่งคาดว่าน่าจะปกครองกันเอง แต่พวกเขาก็ยังเปิดใจและยอมรับสิ่งใหม่ๆเข้ามา เผ่านี้เป็นเผ่าแรกๆ ที่มีวิวัฒนาการชุดเกราะเกิดขึ้นครับ เผ่าที่แปดนะครับ ทอกามี ชนเผ่านี้จัดได้ว่าเป็นเผ่าพันธุ์ชาวนาวี ที่อาศัยอยู่ในหมู่บ้านกรีนโฮม ที่ลึกเข้าไปในป่าแพนโดราน พวกเขามักจะเคารพ ปกป้อง ถึงระบบนิเวศอย่างเอวา และอาศัยอยู่ภายในดอกไม้เรืองแสงขนาดใหญ่ เช่นเฮริงโรส เพื่อนั่งสมาธิบรรลุภูมิปัญญาทางจิตวิญญาณ มาหลายชั่วอายุคนแล้วครับ แต่นอกจากพวกเขาจะทำหน้าที่ในการรักษาสมดุลของธรรมชาติ และแสวงหาความรู้การเก็บรักษาอย่างไม่หยุดยั้งแล้ว ชนเผ่าทอกามียังมีชื่อเสียงและวิวัฒนาการในด้านความรู้ทางเคมี และการปรุงยาต่างๆ พวกเขาเป็นเพียงกลุ่มเดียวที่สามารถผลิตวัสดุขายแก้ว ซึ่งจำเป็นสำหรับการผลิตยาสมุนไพรและเครื่องประดับต่างๆ รวมถึงยากล่อมประสาท ไปจนถึงประโยชน์ของพันธุกรรมพืชผล ที่สามารถเปลี่ยนแปลงพื้นผิวของแพนโดร่าได้ครับ เผ่าที่เก้า ฮูลันตา เผ่าฮูลันตาเป็นชนเผ่าชาวนาวี ที่ปรากฏในเกมมือถืออวตารเลคคอนนิง ข้อมูลของพวกเขามีไม่มากนักนะครับ รู้แค่ว่าพวกเขานั้นอาศัยอยู่ตามพื้นที่ชุ่มน้ำ ทำให้สัญลักษณ์ของเผ่าฮูลันตานั้นก็คือน้ำนั่นเอง และพวกเขายังสร้างสัญลักษณ์วังวนเป็นต้นแบบ เนื่องจากว่าพวกเขาเนี่ยนับถือว่าน้ำเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่สุด ชนเผ่านี้จะมีความเชี่ยวชาญในด้านเครื่องปั้นดินเผาและการทอผ้า แต่ด้วยในเวลาต่อมาชนเผ่าฮูลันตานั้นก็ได้ถูกโจมตีและระเบิดพื้นที่ชุ่มน้ำจากแผนการของทรินิตี้ทำให้กลุ่มของพวกเขาเนี่ยต้องแตกแยกออกไปคนละทิศคนละทางครับ เผ่าที่สิบนะครับ ฮูยูติกายา ฮูยูติกายาเป็นชนเผ่าที่ถูกกล่าวถึงในหนังสือการเอาตัวรอดในดาวแพนโดราหรืออวตาร Activist Survival Guide เพราะฉะนั้นเผ่านี้จึงยังไม่มีการเปิดเผยหรือมีภาพที่แน่ชัดนะครับ รู้ข้อมูลแค่ว่าพวกเขามีความรักและความเคารพอย่างสูงต่อไวเปอร์วูฟทำให้ธีมหรือสไตล์การแต่งตัวของพวกเขานั้นจะมีลักษณะเหมือนกับหมาป่าหรือไวเปอร์วูฟนั่นเองครับ เผ่าที่สิบเอ็ด เนียวี ว่ากันว่าชนเผ่าเนียวีเป็นเผ่าพันธุ์นาวีรุ่นแรกที่อาศัยอยู่ใน Valley of Origin มีหัวหน้าเผ่าที่มีชื่อว่าซูฮักที่ดันไปพบเข้ากับไบรอันโรเลนส์และได้ช่วยเหลือเอาไว้ โดยบทบาทของการมีอยู่ของเผ่าเนียวีนั้นจะเกิดขึ้นได้จากในเกมมือถือที่เจคและเนทีรีได้ช่วยชีวิตเซฮุกชนเผ่าชาวเนียวีเอาไว้จากเมืองอุนอบเทเนียมนั่นเองครับ เผ่าที่ สิบสอง เคคุนัน เป็นชนเผ่าอันเก่าแก่ที่อาศัยอยู่ใกล้กับชนเผ่าทอกามี ไม่มีภาพปรากฏที่ชัดเจนนะครับ แต่มีข้อมูลบันทึกเอาไว้ว่า ทารอนยู หนึ่งในชาวเคคุนันในครั้งอดีตกาล เป็นผู้คิดค้นผสานสิ่งที่เรียกว่าคิว ให้เข้ากันกับเหล่าสัตว์ประหลาด หรือว่าแบนชีเป็นคนแรก ทำให้พวกเขามีทักษะในการขี่อีคราน และมีจิตใจที่กล้าหาญ พวกเขาสวมใส่ชุดสีสดใส ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของการยกย่องและความเชื่อมั่นของพวกเขา ที่มีต่อสิ่งมีชีวิต ที่ค้ำจุนวิถีชีวิตของพวกเขาเอาไว้ ชนเผ่าเคคูนันนั้นจะชื่นชอบการเต้นรำ และการกระโดดข้ามสิ่งกีดขวาง โดยเฉพาะภูเขาที่ลอยอยู่บนท้องฟ้า เพื่อข้ามไปอีกที่หนึ่งเรื่อยๆ เพื่อกระตุ้นให้พี่น้องลูกหลานชาวเคคูนันนั้น แสดงเจตจำนงถึงความกล้าหาญต่อไปครับ เผ่าที่ สิบสาม มังควาน เผ่าพันธุ์ตระกูลชาวมังควานถูกกล่าวถึงสั้นๆในการ์ตูนเรื่อง อวตาร The Last Shadow ในฐานะกลุ่มพันธมิตรของโอมาติกายาเท่านั้นครับ สิบสี่ ชนเผ่าเรทานู ชนเผ่าเรทานู เป็นชนเผ่าเล็กๆที่ถูกพูดถึงในเกมมือถือ อวตาร Reckoning เป็นชนเผ่าที่อาศัยอยู่ในที่ราบสูงอันแห้งแล้ง และเนื่องด้วยจากความหลากหลายของทางชีวภาพ ในพื้นที่ที่มีจำกัดนั้น ทำให้พวกเขาต้องปรับตัว และใช้ชีวิตเรียนรู้การทำเกษตรกรรม และเลี้ยงสัตว์มากกว่าการออกไปหาล่าสัตว์เอง ซึ่งสาเหตุที่พวกเขาทำได้นั้น เป็นเพราะว่าพวกเขามีประชากรเพียงแค่หยิบมือเท่านั้นครับ เผ่าที่ สิบห้า โทมักตา โทมักตา เป็นชนเผ่าที่ถูกกล่าวถึงในสารานุกรมที่เรียกว่า แพนโดราพีเดีย ของอวตาร ซึ่งไม่มีข้อมูลใดปรากฏขึ้นนอกจากความรักอันยิ่งใหญ่และความเคารพต่อแบนชี หรือเหล่าอีคราน แม้กระทั่งการตกแต่งสัตว์พาหนะ ก็ยังใช้สัญลักษณ์ที่สื่อถึงอีครานเลยด้วยซ้ำครับ เราจึงมีข้อมูลเกี่ยวกับชนเผ่านี้น้อยมากๆ และทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็เป็นข้อมูลทั้ง สิบห้า ชนเผ่าที่ผมหามาได้ และนำมาฝากให้คุณผู้ชมได้ดูกันนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ หากมีส่วนตรงไหนที่ผมพูดอะไรผิด หรือว่าขาดตกไป ก็ขอประทานอภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ และถ้าหากใครที่ชอบคลิปอะไรแบบนี้ ก็ขออย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆแบบนี้ไปอีกนะครับ และคลิปหน้าเราจะเอาเรื่องอะไรมานำเสนอให้คุณผู้ชมได้ดูกันอีก โปรดติดตามชมกันได้ ใน TalelinkStory เรื่องเหล่านี้มีอยู่ว่า คลิปนี้เราขอลาไปก่อน สวัสดีครับ